เห็นบอกว่าไบรท์แย่งเตียงไม่ทันด้วยเหรอไบรท์
เออแย่งเตียงไม่ทัน
ใช่ครับจับจองกันไม่ทันเลยครับ
จับจองเพราะว่าที่ไปเนี่ยตอนแรกนึกว่าผู้ชายเข้า6ไงสุดท้ายผู้ชายมา 7 ใช่ไหมผู้หญิงมา
โอ้ อ๋อผู้ชายเป็นเจ็ด อืม
5ไม่ทันเหรอ
ไม่ทันไบรท์นอนพื้นเหรอหรือว่าไง
เตียงเสริมมาครับ
เตียงเสริมมา
นอนเตียงเสริมแล้วคุณผู้ชม
นอนเตียงเสริมว่าเออ
เตียงห้องผู้หญิงค่ะ
อ๋อ
อ๋อเตียงผู้หญิงไปผู้หญิงมี5ไง
ไบรท์ทำไมไม่แอบไปนอนเตียงห้องผู้หญิงไปเลยล่ะ
โอ้ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีสิครับ
เออ นี่สิ
นี่ไง
มันต้องอย่างนี้สิเออ
นี่ไงมันต้องอย่างนี้เลยนะฮะวันนี้เนี่ยก็น้องๆไม่ได้มาเปล่าใช่ไหมคุณเล็กซี่
ถูกต้อง
มีอะไรมามากมายหลายอย่างเลย
น้องๆมีกิจกรรมมาบอกกิจกรรมอะไรบ้างคะอ่ะบอกเต็มที่
นะฮะ
ค่ะก็พวกเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ
โอ
โอ้
ที่
้
Impact Arena เมืองทองธานีวันที่ 27 ตุลาคม
เฮ้ยเดือนนี้แล้วนี่
27 ตุลานี้
27 ตุลาคม
ใกล้
อ๋
นี้
แล้วค่ะ
Impact Arena นะฮะ
อ
ค่ะกับคอนเสิร์ต True AF 9 เกินคาดค่ะ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของพวกเราเลย แล้วก็เป็นการรวมตัวกันครั้งแรกหลังจาก week แรกเลยเนาะที่เราอยู่กัน 12 คน ครั้งนี้เราก็จะกลับมารวมกัน 12 คนอีกครั้ง
No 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 อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อย อย่าเพิ่งใจร้อน คิดให้ดีเดียแม้ไม่ใช่คนที่ perfectly
นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก
คือเนสถ่ายทอดแบบร้อน
เนสเหมือนร้องออกมา
เน สขอบคุณจริงๆ
จากความรู้สึกจากหัวใจจริงๆบอกใครในนี้หรือเปล่า
ขอบคุณจริงๆ
น้องเนสให้บอกใหม่อีกรอบหนึ่งหนูบอกใครในนี้หรือเปล่า
อย่าเพิ่ง say no
จริงเหรอ จริงเหรอหนูหันกลับไปลูกเร็วลูก
ให้เพื่อนๆทุกคนด้วย
ขอให้เพื่อนๆทุกคน
ให้เพื่อนๆทุกคนด้วยเพราะว่า
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะหนู
ขอบคุณแฟนคลับทุกคน
ไม่หลุดนะไม่หลุดนะ
อย่าเพิ่ง say no มีที่ Impact แล้ววันที่ 27 ตุลานี้วันที่ขอนแก่นวันที่ 3 พฤศจิกาแล้วหลังจากขอนแก่น
ใช่ไปสนุกกันต่ออีก หลังจากบ้านค่ะ
กลับบ้านพักผ่อนบ้าน
หนูอยากนอนบ้านแล้วค่ะพี่หนูยังไม่ได้กลับบ้านหนูเลยค่ะ
ผ่อนบ้านเลย มา วันที่ 4 หนูต้องลงทะเบียนเรียนแล้วค่ะ ไปเรียนต่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเรา
พวกเรา
อยู่ที่
Mango TV
Mango TV yeah
ตอนนี้นะคะพวกเรา 5 คนเดินสายมาโปรโมทคอนเสิร์ตของพวกเรานี่เองที่จะเกิดขึ้น
คอนเสิร์ต วันที่เท่าไหร่นะ
27 ตุลาคมนี้ค่ะ
ที่ไหนนะ
Impact Arena เมืองทองธานี
ชื่ออะไรนะ
True F 9กัน5ค่ะ ไม่เตรียม
ช่วยกันขายของนะคะ วันนี้พวกเรามากัน 5 คน
5 คน เมื่อกี้ระหว่างทางการเดินมาก่อนที่จะมาเนี่ยโอ้โหแฟนคลับมาให้กำลังใจตลอดเลยอะ
ถูกต้อง
เมื่อกี้เดินขึ้นมานะคะก็ส่งขนมมาก็บอกพ่อลองความอ้วนแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็สงสาร
ใช่ค่ะ เพราะว่าธรรมดาวันนี้พวกเรามาแต่คนหน้าตาดีกันทั้งนั้น
ใช่ ยกเว้นพี่ไอนั่นเอง
<laughs> พอก่อนค่ะ
เห็นไหมคะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพวกเราจะทำอะไรต่อไป
ถามก่อนว่า
ครับ เรานึกว่าเป็นเวทีคอนเสิร์ต
นิดนึงเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องคอนเสิร์ตไงเราก็ต้องมีการร้องเพลงด้วยนะคะ
นิดนึง ใช่ ชิดกันหน่อยครับผม
รักกันนิดนึง
อืม
ขออนุญาตใกล้ชิดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแฟนคลับว่านะคอนเสิร์ตที่จะพูดถึงกันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
เออ
เกิดขึ้นวันที่ 27 ตุลาคมนี้ค่ะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
ชื่อคอนเสิร์ตแบบว่าเกินคาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ True AF9 เกินคาดตอนนี้พวกเราก็กำลังเตรียมตัวกับซิงเกิลแรกของพวกเราอยู่นะคะทั้ง 12 คนเลยก็เป็น
ครับ
12 เพลง 12 สไตล์นะคะก็
สนุกสนุกครับ
อ่า
ชื่อเพลงว่า เธอน่า love น่าไลค์ครับ
ค่ะเพลงของไอก็เป็นเพลง Pop Dance เหมือนกันค่ะ เป็นเพลงที่จังหวะดนตรีจะเป็นออกอินเดียนิดๆค่ะ แล้วก็เป็นแนวเซ็กซี่หน่อยๆค่ะ
ก็ของไอก็จะเป็นเพลงป๊อปค่ะมีความเป็นร็อกนิดนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นเพลงเนื้อหาเจ็บปวดเอาใจคนอกหักก็จะความหมายของเพลงก็จะประมาณว่า เราชอบผู้ชายคนนึงแต่ว่า เราก็คิดว่าเขามีใจให้เราแต่ความจริงเขาก็ทำแบบนี้กับทุกคน
ก็สไตล์เพลงก็จะเป็นอินดี้แล้วก็ป๊อปร็อกครับ มันจะผสมผสมกัน
ค่ะมีสิ่งพิเศษมามอบให้กับแฟนๆ Mango TV ด้วย เพราะว่าจะมาร้องเพลงให้เราได้ฟังกัน
ใช่ค่ะ เป็น sample เล็กๆ น้อยๆ เป็น ท่อนหนึ่งในเพลงของไอซ์นะคะ ก็อยากจะแบบว่ามาโชว์นิดนึง
Trying to quit it, quit it, quit it. I'm trying to take it, take it, take it.
ปล่อยให้พร้อมไปกับเพลง Baby with me ค่ะ ก็เดี๋ยวฝากนะคะ เพลงของพวกเรานะคะ ให้ไปติดตามกันในคอนเสิร์ตวันที่ 27 ตุลาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ